กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มี สินค้ามาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยแล้วก็มีคำถามอยู่ในใจนะคะว่า เฮ้ย ร้านนี้เนี่ยหรือช่องนี้เนี่ยขายสินค้าของแท้หรือเปล่า เป็นคำถามที่พี่ตอบบ่อยนะคะ แล้วก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่า ทุกชิ้นสินค้าที่ร้านเนี่ยเป็นสินค้านำเข้า ถ้าคุณสังเกตให้ดีมันจะมีเป็น ป้ายค่ะ อันนี้
ป้ายที่มาจากห้างสรรพสินค้า TJMAXX ถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนเซ็นทรัล หรือ เดอะมอลล์ อะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกชิ้นพี่จะพยายามถ่ายให้ดูว่า สินค้า ชิ้นนั้นๆเนี่ยมาจากห้าง ที เจ เนื่องจากว่าแอดมินที่อยู่ฝั่งทางอเมริกา เธอทำงานอยู่ที่นั่นก็จะได้สินค้ามา ส่งกลับมาเมืองไทยอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม รองเท้า แว่นตา นาฬิกา ทุกอย่าง คือเป็นหลักเลยสินค้ามาจากห้างน้อยมากนะคะ ที่สินค้าจะมาจาก outlet เนื่องจากว่า เอ่อ เขาทำงานทุกวันหยุดน้อยมากก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปช้อปปิ้งใน outlet ถ้าสินค้าจาก outlet พี่สาวหรือว่าแอดมินที่อยู่ฝั่งอเมริกาก็จะใช้วิธีสั่งสินค้าจาก outlet ซึ่งที่นั่นเนี่ยเขาจะมีระบบส่งสินค้าให้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้ค่ะว่าสินค้าของพี่ ที่ช่องหรือที่เพจเนี่ยเป็นสินค้าแท้แน่นอน เราไม่เสียเวลานำสินค้าของปลอมหรือของเลียนแบบมาจัดจำหน่ายนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้มันคืออาชีพของเรา แล้วเราไม่ทำร้ายไม่ทำลายอาชีพของเราเองค่ะ ถูกใจชอบใจคุณอยากได้สินค้าชิ้นไหนคุณลองสอบถามเข้ามานะคะ แล้วที่นี่สินค้าถ้าเป็นของที่ร้านเองพี่แอก็จะบอกนะคะ แล้วถ้าเป็นสินค้าของเพื่อนแม่ค้าด้วยกัน เราก็จะแจ้งว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยเป็นของเอ่อสมาคมแม่ค้าออนไลน์นะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้มีความสบายใจ พี่แอก็ถือว่าเรามีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ซื้อขายกันด้วยความสบายใจของซื้อของขายค่ะ คุณต้องได้รู้ คุณต้องได้ดู คุณต้องได้เห็น ประกอบการตัดสินใจซื้อค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับฟังคำชี้แจงจากทางช่องค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ